เขาไลฟ์ที่ไหนเขาถ่ายวิดีโอ
ไลน์ในเพจจ้ะ
อ๋อแล้วก็ถ่าย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต่อเจริญการยางค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยางมาถึงแล้วพี่ๆค่ะนะ ยางมาแล้วนะจ๊ะสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะคะสองร้อยเส้นมาให้พี่ๆแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น ยางพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่ๆพร้อมหรือยังนะคะ มาได้เลยนะพี่นะสองหกห้าหกสิบสิบแปดค่ะ ยังให้ราคาดีราคาเดิมนะ ปีสองพันยี่สิบห้ามาใหม่ๆเลยค่ะลูกค้าค่ะนะคะสี่เส้นอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะสินค้าราคาโปรโมชั่นค่ะลูกค้าค่ะ ร้านยังเปิดให้บริการนะคะพี่ๆยังเปิดให้บริการถึงวันที่สิบสองนะคะ หยุดวันที่สิบสามถึงวันที่สิบหกจะเปิดอีกทีก็คือวันที่สิบเจ็ดเนาะพี่เนาะนะคะ นี่คือสินค้าพร้อมแล้วพี่ๆนะคะ มาได้เลยนะคะ ใหม่มากนะคะ สดใหม่จากเตานะคะ ลูกค้า <laughs> นี่ยางหรือขนมปัง นี่ยางหรือขนมปังคะนะคะมาใหม่ๆแล้วจ้านะปีสองพันยี่สิบห้าเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำแข็งใสนะคะ เสิร์ฟพี่ๆทั้งวันเหมือนกันนะ ดูไปดูร้านน้ำแข็งใสก่อนนะลูกค้านี่เลยจ้านะคะ มานะลูกค้านะมีลูกมีหลานขนมาได้เลยพี่ๆค่ะทานน้ำแข็งใสนะจะกี่ถ้วยก็ได้พี่ๆมาเลยนะ ลูกค้านะคะ แวะมาค่ะยางป้ายแดงต.เจริญการยางเปิดบอกให้มาเลยนะนี่คือไม่ไม่บอกสักทีน้องว่าร้านอยู่ที่ไหนนะคะ ร้านอยู่ที่ปทุมธานีค่ะ มีสองสาขานะคะสาขาที่นี่คือสาขาหนึ่งค่ะ จังหวัดปทุมธานีถนนเส้นเลียบคลองอากรนะคะ เปิด จี พี เอส มาค่ะนะคะ มาได้แม่นยำถูกต้องแม่นยำแน่นอนนะพี่นะนะคะสิบแปดมาแล้วตุกกับลูกค้านะคะ สัญญาณเน็ตไม่ดีหรือเปล่า ชัดไปพี่นะคะ เช็คสัญญาณให้หน่อยค่ะแป๊บนึงนะคะ ลูกค้าภาพชัดเสียงชัดไหมคะพี่ขานะคะ เช็คให้น้องนิดนึงเนาะ ภาพมันจะกระตุกนิดนึงนะคะพี่พี่ สต็อกมีพร้อมนะคะ ขอบสิบแปด เอช ที นะ รอบนี้ เอช ที ทั้งหมดเลยค่ะพี่ๆค่ะสี่เส้น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เช็คสัญญาณให้หน่อยนะ มันเป็นกระตุกอะสัญญาณเน็ตไม่ดีหรอ ว้าว ลูกค้าหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อเข้ามาด้วยกันเนาะ อ๋อ ในขอบสิบแปด เอช ที นะคะสิบแปด เอช ที ดูเลอร์ เอช ที หกแปดสี่ ก็จะรุ่นนี้ ขายดีพี่เพราะว่ารถใช้เยอะนะคะ นุ่มเงียบป้าน อายุการใช้งานยืดหยุ่นค่อนข้างได้สูงค่ะ ทนนะคะ เหมาะมากสำหรับใช้ในเมืองวิ่งทางเรียบนะคะ ตัวนี้ มันร้อนมากเลยพี่ๆนะคะเดี๋ยวพักหายใจสักครู่นะคะ เดินไปเดินมาก็หอบแล้วลูกค้านะคะ อากาศร้อนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพี่แวะมาได้เลยนะคะลูกค้าเก่าผ่านมาแวะมานะลูกค้านะนะมาดื่มน้ำเย็นๆค่ะมีน้ำแข็งใสนะคะไว้เสิร์ฟให้พี่ทุกท่านเลยลูกค้าขานะคะ ปีสองพันยี่สิบห้าค่ะล็อตนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ยังอยู่นะคะยี่สิบสี่ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ส่วนใหญ่อะพี่เชื่อไหมว่าปียี่สิบสี่เนาะลูกค้าไม่ไม่ออกเลยพี่ๆนะแปลกใจมากคิดว่าปียี่สิบสี่เนาะไอ้หมื่นเก้าหมื่นเก้าเนี่ยพี่เชื่อไหมว่ายังไม่ออกสักชุดเลยนะคะเพราะฉะนั้น มานะลูกค้ายี่สิบสี่ยังอยู่นะคะปียี่สิบสี่หมื่นเก้าพี่ๆนะส่วนใหญ่มาแล้วคือยี่สิบห้ายี่สิบห้าพี่นะอ่าแล้วก็มี เอ ที เนาะ เอ ที ศูนย์ศูนย์สองค่ะพี่ เอ ที ศูนย์สองนะสี่เส้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ปียี่สิบสี่นะพี่นะปียี่สิบห้าอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะมีพร้อมเหมือนกันตอนนี้ยังมีอยู่แต่ว่าปีสองพันยี่สิบสี่นั้นเหลือน้อยแล้วลูกค้าขาเหลือน้อยชุดแล้วเนาะลูกค้าถ้าเกิดว่ากลัวมาไม่ทันพี่สามารถมาเอ่อทัก inbox นะคะจองก่อนก็ได้นะลูกค้าจองก่อนก็ได้นะคะเผื่อกลัวไม่ทันแต่ปียี่สิบห้ามีเสิร์ฟให้ตลอดพี่ๆค่ะเพราะฉะนั้นฝากติดตามนะเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะมีให้พี่ๆสำหรับลูกค้าร้านตอเจริญการยางทุกท่านเลยค่ะลูกค้าขานะคะนี่คือสินค้านะคะมีพร้อมให้บริการมากในส่วนของล้อและยางป้ายแดงก็ยังมีครบเหมือนเดิมพี่ๆล้อและยางป้ายแดงก็มีครบเหมือนเดิมนะคะ standard ติดรถมีอีซูโตโยต้านะฟอร์ดเรนเจอร์นี่มีพร้อมเลยเอเวอเรสต์ก็มีพี่ๆค่ะโดยเฉพาะฟอร์ดเนี่ยสินค้านี่คือโอ้โหราคานี่แบบดีมากพี่ๆเก่าแลกซื้อใหม่ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพี่เก่าแลกซื้อใหม่ไซส์เดียวกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าขานะคะโอ้ยลูกค้าราคาดีไม่ไหวยางใหม่ก็มีราคาโปรให้พี่ๆ ตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นกดติดตามนะคะ สองร้อยเส้นมาแล้วค่ะนะคะตอนนี้เราอีกหนึ่งร้อยเส้นนะมันไม่มีที่เก็บลูกค้าไม่มีที่เก็บค่ะเดี๋ยวมาตามมาอีกหลังสงกรานต์หลังสงกรานต์คือมีแน่นอนนะคะ สองพันยี่สิบห้า สองหกห้า หกสิบ แปด สี่เส้นอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมบริการใส่ถุงให้ครบจบราคานี้เลยนะคะลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะเป็นสินค้าราคาโปรโมชั่นค่ะเครื่องไม้เครื่องมือก็คือพร้อมมากพี่ๆนะคะมาได้เลยตอนนี้คือคิวว่างก่อนเดินทางนะคะแวะมาแวะมาได้เลยนะคะพี่นะก่อนเดินทางไกลหรือจะผ่านมาทางนี้แวะมาหิ้วรับสินค้าไปฝากคนที่บ้านฝากคนทางบ้านได้เลยค่ะลูกค้าขานะคะมาได้เลย ยาง standard ติดรถก็คือมีครบทุกไซส์เลยพี่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นขอบ สิบหก ไซส์กลางกระบะไซส์กลาง พี พี วี นะรถอเนกประสงค์นั่นเองนะคะแล้วก็ สิบเจ็ด ครบ สิบเจ็ด มีหลาย choice มากๆเลย สิบเจ็ด นะคะก็จะมีตั้งแต่โยโกฮาม่าเริ่มต้นที่ สองหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะสองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดแล้วลูกค้านะโยโกฮาม่าสี่เส้น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะมี Bridgestone เอช ที อยู่ที่สี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนั่นคือราคาเริ่มต้นพี่แล้วตัว เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ยังอยู่พี่ๆค่ะสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะนี่คือยางใหม่ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เราจัดโปรให้พี่ๆได้ใช้ในราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะพร้อมใส่ถุงจบครบพร้อมใช้งานเลยพี่ๆนะคะอ่าแล้วก็กระบะนะขอบสิบห้าขอบสิบหกก็คือมีครบสิบห้าเริ่มต้นหนึ่งแต่ เก้าพันห้าร้อย ยางป้ายแดงก็มีหรือจะเป็นยางใหม่ปียี่สิบห้าของ Dunlop นะพี่นะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ค่ะนะคะยางใหม่ปียี่สิบห้า สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้านะพี่นะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเนี่ยคือมีหลาย choice หลายราคาให้ลูกค้าเลือกมากๆเลยนะคะอ่า มีหลาย choice หลายราคาให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะคะเพราะฉะนั้น สนใจเป็นไซส์ไหนเบอร์อะไรพี่สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะทักหาแอดมินก็ได้นะคะเช็คราคาซินะมีเบอร์นี้นะมีเบอร์นี้ไหมพี่ใส่รถเก๋งหรือรถกระบะนะรถเก๋งเป็นไซส์อะไรขอบสิบห้าหรือสิบหกพี่แจ้งได้เลยนะคะขอบสิบห้าก็ราคาดีพี่สองหนึ่งหนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้านะมีแต่โตโยต้าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย ลูกค้าขาเดท Dunlop อยู่ที่ เจ็ดพัน โยโกอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย สำหรับไซส์หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้านะลูกค้ายางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะลูกค้าและพี่ที่ใช้ Mazda สองใช่ไหมมีเหมือนกันมียางนะสำหรับ Mazda สอง หนึ่งแปดห้า หกห้า สิบห้า Dunlop เอ็น เอส เอฟ อี ซี สามร้อยพัทเบอร์นี้นะพี่นะไซส์นี้เอามาให้พี่ๆที่ใส่ Mazda สองโดยเฉพาะเลยนะสี่เส้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นอุ๊ยหนึ่งหมื่นว่าลูกค้า เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่ๆนะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะลูกค้าก็แวะมาได้เลยนะคะตอนนี้ยังทันอยู่ยังมีสินค้าพร้อมให้บริการปียี่สิบห้าด้วยลูกค้านะเพราะฉะนั้นมีโปรแต่ปียี่สิบสี่ปียี่สิบห้านะคะที่สนใจก็อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถสั่งซื้อได้นะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะลูกค้าไม่สะดวกมาหน้าร้านเนาะมันอยู่ไกลพี่นะหนูเข้าใจพี่ทักหาแอดมินได้เลยสนใจเป็นตัวไหนก็พิมพ์เข้ามาแล้วก็ให้สั่งซื้อได้นะคะลูกค้า ว้ายมาอีกแล้วพี่ๆค่ะนะคะนี่ก็ยางใหม่มาลง เดี๋ยวไปบอกเขาก่อน เพราะว่าที่เหลือนี่คืออยู่ในร้านหมดแล้วพี่ๆนะคะ กี้กี้ เดี๋ยวให้พี่กินน้ำแข็งใสรอก่อน ใช่เดี๋ยวรอคันนี้เสร็จก่อน